ทำไมหลาย ๆ โรงงานถึงเลือกใช้หลังคา APVC ตราเบสเซอร์ 1. ทนสารเคมี สารกัดกร่อน เพราะโรงงานส่วนใหญ่มักมีสารเคมีและสารกัดกร่อน จึงส่งผลให้หลังคาเสื่อมสภาพไว การเลือกหลังคาที่ทนต่อสารเคมีจึงสำคัญมากที่สุด 2. กันร้อน ไม่สะสมความร้อน ภายในโรงงานมีความร้อนสูง ควรเลือกวัสดุหลังคาที่ไม่สะสมความร้อน เพื่อช่วยรักษาสภาพอากาศภายในโรงงานให้ปลอดโปร่งและถ่ายเทอากาศได้ดี 3. อายุการใช้งานนาน พื้นที่หลังคาโรงงานมีขนาดใหญ่ การรื้อถอนและการติดตั้งจึงเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมาก ดังนั้น วัสดุหลังคาจึงต้องมีอายุการใช้งานนานและทนทาน 4. ทนทุกสภาพอากาศ สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด มีผลต่อการเสื่อมสภาพของหลังคาโดยตรง ดังนั้น วัสดุหลังคาที่มีคุณภาพจะทำให้หลังคาไม่ผุพังได้ง่าย 5. ไม่ลามไฟ โรงงานเป็นที่ติดตั้งเครื่องจักรและสินค้าที่มีมูลค่าจำนวนมาก เพื่อลดความเสียหายและเพื่อความปลอดภัย เมื่อเกิดเหตุอัคคีภัย การติดตั้งหลังคาที่ไม่ลามไฟจะช่วยไม่ให้ไฟขยายเป็นวงกว้างไปยังที่อื่นๆ 6. มีการใช้แสงจากธรรมชาติ การใช้หลังคาโปร่งแสงทำให้มีแสงสว่างจากธรรมชาติมากขึ้น ช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้า ลดการเปิดไฟ ทำให้ต้นทุนการผลิตนั้นลดลง อีกทั้งยังช่วยให้โรงงานดูปลอดโปร่งอีกด้วย รีวิวจากโรงงานที่ใช้หลังคา APVC ตราเบสเซอร์